สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้เจอกับสมาร์ทโฟนที่ผมมองแล้วมองอีกว่าในราคา ห้าหกพัน ไม่มีตัวไหนคุ้มค่ากว่าตัวนี้ นี่คือ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าG ครับถามว่าทำไมผมถึงเอาสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวเมื่อ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้ว มารีวิวอีกรอบหนึ่งก็ต้องแจ้งตรงนี้เลยว่า ในวันที่เขาเปิดราคามาประมาณ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว แต่อย่างที่บอกผ่านมา สี่ถึงห้า เดือน ราคาเขาลงมาเหลือประมาณ หกพัน ต้นๆ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อในช่วงเวลาที่ถูกต้องอย่างเช่น แปดจุดแปด หรือว่า เก้าจุดเก้า หรือพวก Mid Month Sale อะไรพวกนี้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์อีคอมเมิร์ซเนี่ยคุณจะได้ราคาแบบ ห้าพัน ต้นๆ อย่างเงี้ยซึ่งผมบอกเลยครับว่า ห้าพัน ต้นๆ กับสเปคกับสิ่งที่คุณจะได้ของ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าG ตัวนี้เนี่ยโคตรคุ้มนะครับ แล้ววิดีโอนี้ผมบอกเลยไม่มีสปอนเซอร์นะครับ disclaimer ตัวเองก่อนเลยว่าไม่มีใครจ้างมาอวยทำด้วยใจล้วนๆเลยนะครับ คือมองแล้วมองอีกจริงๆว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าและอยากจะแนะนำให้คนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้อยู่ได้เอาไปใช้กัน อย่างที่บอกไม่มีสปอนเซอร์ แล้วเครื่องนี้ได้มายังไง ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่รีวิวนะครับ <laughs> อยู่จังหวัดเดียวกันพอดีนะครับ พี่เขาใจดีนะครับ ให้เครื่องผมมายืมทำรีวิว ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสนับสนุนช่อง inewch ง่ายๆเลยครับ แค่กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ หรือว่าถ้าใครดูรีวิวนี้จบแล้ว สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยช่วยสั่งซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ด้านล่างนะครับใน description แล้วก็ Top Comment จะถือเป็นการสนับสนุนช่อง inewch อีกหนึ่งช่องทางต้องขอขอบคุณล่วงหน้าเอาไว้เลยนะครับใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะ ได้สินค้าของแท้แน่นอน แล้วราคาก็ดีจริงๆนะครับโอเค มันคุ้มค่าอย่างไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันทีละเรื่องนะครับเริ่มจากเรื่องการใช้งานทั่วไปแล้วกันนะครับเรื่องสเปคผมอาจจะไม่ได้เข้าไปลึก เพราะว่าอย่างที่ว่ารุ่นนี้เปิดตัวมานานแล้วสเปคหาอ่านในทั่วไปนะครับเรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยเริ่มจากการรับสัญญาณนะครับด้วยความที่ชื่อเขาต่อท้ายว่า ห้าG ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟน ห้าG ที่ผมเคยจับเคยเล่นมาเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็น ห้าG ที่ใช้งานได้จริงๆ เรื่องของความเร็วในการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัวนี้ ห้าG เนี่ยเร็วสุดแรงสุดที่ผม test ได้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec ซึ่งถือว่าเร็วมากๆ เทียบกับสมาร์ทโฟน ห้าG ที่ผมเคยรีวิวไปรุ่นก่อนหน้าไปตามย้อนดูแล้วกันนะครับตัวนั้นเหมือน สี่G เลยวิ่งแค่ แปดสิบ เมกนะครับซึ่ง สี่G plus ของตัวนี้ก็วิ่งแถวๆแปดสิบ เมกนะครับคือเร็วมากๆแล้วแล้ว ห้าG คือใช้งานได้จริงๆ ไม่จกตา แล้วนอกจากเรื่องของการรับสัญญาณที่ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆแล้วเนี่ยพวก Wi-Fi ก็เสถียรอย่างมากนะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ รับสัญญาณได้ค่อนข้างกว้าง แล้วความเร็วก็อยู่ในเกณฑ์ standard มาตรฐาน ส่วนย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์เนี่ยก็ถือว่าเร็วเลยทำความเร็วได้ดีไม่มีตกเลยนะครับจับสัญญาณได้เหนียวแน่น ส่วนการใช้งานทั่วไปอย่างเช่นการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับตัวนี้ลื่นปื๊ดสกืดสกาดนะครับไม่ว่าจะไถฟีด Facebook Instagram สลับแอปไปมา ลื่นนะครับ ส่วนการแชทการพิมพ์เนี่ยอาจจะติดใจนิดหน่อยตรงที่มอเตอร์สั่น มันอาจจะเป็นมอเตอร์สั่นที่ไม่ได้สนุกมือขนาดนั้น มันจะเป็นอึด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 นะครับ ถ้าใครไม่ชอบปิดไปได้ แต่ว่าเรื่อง feeling การ touch screen ต้องยอม Samsung จริงๆว่าทำได้ดีมากๆนะครับ การใช้งานโซเชียลมีเดียเต็ม สิบ ผมให้ประมาณสัก เก้าจุดห้า ได้เลยนะครับ ในราคานี้คือการสลับแอปไปมา การเลื่อนฟีด การเข้าโพสต์ การคอมเมนต์ กดไลค์ต่างๆ ไม่มีกระตุกครับ ทำงานได้อย่างลื่นไหลจริงๆ แล้วก็เรื่องของการใช้งานแบบ multitasking การใช้งาน สอง หน้าจอ การเปิดแอป Pop Up ตัวนี้ทำได้ไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนเรือธงของ Samsung เลย สามารถเปิดแอป Pop Up ได้นะครับ สามารถเปิดพร้อมกัน สาม แอป สี่ แอป ได้ สามารถทำแอป pair นะครับ สมมติคุณชอบเปิด Facebook กับ YouTube พร้อมกันตลอดเนี่ย เปิดคู่กัน คุณสามารถปัดออกมาจากแถบด้านข้างนะครับ แล้วก็เปิดเป็นแอปคู่ที่คุณเซฟเอาไว้แล้วได้แบบง่ายๆเลย หรือแม้กระทั่งบางแอปที่ไม่รองรับการเปิด สอง หน้าจอ คุณสามารถเข้าไปใน Labs Mode ของ Samsung นะครับ ตัวนี้ราคาอย่างที่บอก ห้าพัน หกพัน มีฟีเจอร์แบบสมาร์ทโฟนตัวท็อปเลย ซึ่งมันสามารถบังคับให้ทุกแอปเปิดเป็นแบบ Pop Up Mode ได้ หรือจะเปิดเป็นแบบแบ่งหน้าจอทำได้หมดเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่ายืดหยุ่นมากๆ หรือถ้าใครอยากใช้งานแอป สอง บัญชี ตัวนี้ก็มี Duo Messenger มาให้ใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ หรือว่าใครที่มีความลับนะครับ อยากจะซ่อนโฟลเดอร์นั่นนู่นนี่ มี Secure Folder มาให้ด้วย ไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนราคาหลักหมื่นตระกูล A Series ตัวแพงๆเลยนะครับ ผมบอกได้เลยโคตรคุ้มและก็ยังมี เอ็น เอฟ ซี มาให้คุณใช้งานด้วย โอ้โห เป็นไง เหลือจะเชื่อในราคาแค่ ห้าหก พัน มีฟีเจอร์ครบโคตรๆนะครับ แล้วก็ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของหน่วยความจำ ตัวนี้ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมเองใช้งานมาประมาณ สอง อาทิตย์ ตอนนี้หน่วยความจำผมล่อไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบ กิก <laughs> อาจจะไม่ได้คนทำคอนเทนต์ไง เนื้อหาไฟล์อะไรมันก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคนใช้งานปกติทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ผมว่าเหลือๆนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เหลือจริงๆ แบบอยากจะได้ความจุเพิ่ม ตัวนี้ช่องใส่ซิมเขาเป็น สาม สล็อต ใส่ซิม ห้าจี ได้เลย สอง ซิมนะครับ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ได้อีก หนึ่ง ใบ รองรับสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ หนึ่งพัน กิกะไบต์ ประมาณนั้น ซึ่งแบบเพียงพอแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น standard มาตรฐานของ Samsung อยู่แล้วนะครับ เรื่องของการเก็บหน่วยความจำ ตัวนี้หน่วยความจำก็เร็วมากๆ เร็วขนาดที่ว่าคุณสไลด์รูปอะแบบไม่มีกระตุกนะครับ แบบโหลดรูปเร็วมากนะครับ ไม่ต้องมา test หรอก ยู เอฟ เอส อะไรนะครับ แต่ผมก็ test มาให้อ่ะดูแล้วกันนะครับ ความเร็วเขียนอ่านคือเร็วเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ซึ่งผมลองสไลด์รูปให้ดูแล้ว เห็นไหม โอ้โห โหลดโคตรเร็วนะครับ หน่วยความจำก็โอเคใช้งานได้ไม่มีปัญหา อันนี้ก็เล่าให้ฟังใน part ของพวก storage แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานที่หนักหน่วงกว่านั้นหน่อยนะครับ อย่างเช่นการเล่นเกม ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ซึ่งโอ้โห โคตรจะแรงถ้าดู benchmark นะ ซึ่งแน่นอนผมไม่ได้ test benchmark มาให้ <laughs> เอาเป็นการใช้งานจริง ๆ เลยดีกว่า ผมทดสอบการเล่นเกมกับเกมที่ผมว่าอัปเดตที่สุดในตอนนี้นะครับ อย่างเช่น Tower of Fantasy เกมนี้เนี่ยระดับเดียวกับ Genshin Impact แต่ว่าบวก Honkai Impact ไปด้วย <laughs> คือกราฟิกโคตรโหดนะครับ แต่แน่นอนผมไม่ได้ปรับสุดนะครับ ผมปรับภาพไปที่ดีนะครับ แล้วก็ frame rate ไปได้ถึง เก้าสิบ frame rate เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนละผมปรับไปที่ เก้าสิบ frame rate เลยนะครับ ประสบการณ์ที่ได้รับจากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ในการเล่นเกม Tower of Fantasy เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นที่สุดในบางจังหวะแบบ hack sword ได้หลบศัตรูได้มันจะมีโดมขึ้นมา อาจจะมีกระตุกกระตุกอยู่บ้าง ถ้า monster เยอะๆหน่อย อาจจะมีกระตุกนิดหน่อย แต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าเล่นได้สามารถลงหอได้เลยนะครับ ไม่ค่อยกระตุกมากนัก หรือจะทำ quest เดินเนื้อเรื่องผจญภัยต่างๆ เก็บข้าวเก็บของใน map นะครับทำได้ไม่มีปัญหาเลยค่อนข้างลื่น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังมีฟีเจอร์ที่ถ้าใครชอบดู stat นะครับ ดูแบบว่าอุณหภูมิเป็นยังไง frame rate เป็นยังไง ในเกม launcher ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ PerSat อ่านว่าอะไร Perp มั้ง <laughs> ประมาณนั้นซึ่งคุณสามารถไปโหลดเป็น plugin นะครับ ดูข้อมูลต่างๆ ได้แบบ real time เลย อันนี้อาจจะกินสเปคขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าปิดไปก็จะลื่นกว่านี้ แต่ว่าผมเนี่ยเปิดเล่นดูเพราะอยากให้รู้ว่ามันมีฟีเจอร์นี้ในการใช้งานด้วย ซึ่งเล่นมาแล้วครับ frame rate อยู่ในเกณฑ์โอเค พอเล่นได้ แต่เรื่องความร้อนอันนี้จัดการได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเหมือนกัน ตอนแรกผมนึกว่าจะร้อนแบบ ห้าสิบ องศาไปเลย แต่ว่าตัวนี้ร้อนสุดแค่ สี่สิบห้า องศาในอุณหภูมิห้องทั่วไปไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ถ้าเล่นในห้องแอร์เย็นกว่านี้แน่นอน อันนี้ถือว่าจัดการอุณหภูมิได้ค่อนข้างดี ผม test ไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าโอเคเลยสำหรับเกมกราฟิกระดับพระกาฬขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่าเต็ม สิบ คะแนน Tower of Fantasy ผมให้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า ถึง แปด คะแนนนะครับ แต่ถ้าเทียบในราคา ห้าหกพัน เก้า คะแนน เก้าจุดห้า เอาไปเลย <laughs> ส่วนเกมถัดมานะครับเป็น อาร์ โอ วี แล้วกัน อาจจะพูดเรื่องเกมเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า test มาหนักจริงๆ อาร์ โอ วี Patch ล่าสุดดาวน์โหลดข้อมูลแพ็กเกจครบทุกอย่าง ปรับภาพสูงสุดยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าปรับ หกสิบ frame rate ได้ ซึ่งแน่นอนผมปรับสุดเท่าที่มันจะให้ปรับได้ เล่นแบบบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วย แล้วก็แบบไม่บันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยเนี่ย ถ้าบันทึกวิดีโอหน้าจอผมยังไม่แนะนำ มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ แต่ว่าถ้าอยากจะแบบเล่นลื่นจัดๆจริงๆเนี่ย แล้วบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วย ผมแนะนำให้คุณปรับภาพไปที่กลาง จะเล่นได้แบบ หกสิบ frame rate ไม่มีตกเลยนะครับ ส่วนเรื่อง feeling การ touch screen โอ้โหทำได้โคตรดีนะครับ การ control ตัวละครทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ไม่ได้มีความแบบตะกึกตะกักนะครับ feeling การ touch ดีมากนะครับ ใครมือไวๆเล่นพวก Florentino อะไรอย่างนี้ สบายมากตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เรื่องความร้อนแทบไม่รู้สึกนะครับ Tower of Fantasy นี่ถือว่าจัดการอุณหภูมิได้น่าตกใจแล้ว อาร์ โอ วี คุณตกใจกว่านั้นอีก <laughs> แทบไม่ร้อนเลย ส่วนเรื่องการจัดการพลังงานนะครับผม test ไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี ก็ลดไปประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิดนะครับอยู่แถวๆนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้กินแบตขนาดนั้นนะครับนี่ขนาดว่าปรับแสงสว่างหน้าจอค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เสียงลำโพงก็ปรับเยอะเหมือนกัน ก็ถือว่าจัดการแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างดี ถ้าเกิดว่าจะตีเป็นคะแนนเนี่ย อาร์ โอ วี เต็ม สิบ ผมให้ประมาณ เก้า คะแนนเหมือนกันนะครับอาจจะหักไปตรงที่ถ้าอยากจะปรับสุด มันอาจจะมี frame rate ร่วงไปบ้างนะครับนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ว่าพอรับได้teamfight ใหญ่ ๆ ไม่มีปัญหานะถัดมาเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็น Apex Legends นะครับอันนี้เป็นเกมแนวยิงซึ่งผมบอกเลยว่าใช้ได้เลยเล่นได้แบบสบาย ๆ เลยนะครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ กว่าๆแต่ว่ามองด้วยสายตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ลื่นนะครับการควบคุมปืนต่างๆทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ touch screen ดีมากเลย frame rate ก็โอเคนะครับแล้วเรื่องของความร้อนไม่ร้อนเลยนะครับเล่นไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แบตเตอรี่ลดไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขเอาไว้ให้นะครับคือโดยภาพรวมแล้วการเล่นเกมเนี่ย Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี สอบผ่านนะครับในราคานี้ด้วยคุณจะหา feeling การเล่นเกมแบบนี้ ผมบอกเลยยากมากๆ เออแล้วก็ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งคือ gyroscope นะครับ gyro sensor ตัวนี้โคตร real time ใครอยากจะไปเล่นพวก Asphalt ไนน์ หรือจะเป็น พับ จี นะครับที่ใช้ gyroscope เนี่ย ผมบอกได้เลยครับ ตัวนี้โคตรตอบโจทย์ sensitive อย่างมาก real time ถูกต้องแม่นยำ สมาร์ทโฟนบางตัวราคาแพงกว่านี้นะครับ บอกตัวเองว่าเป็นสมาร์ทโฟน gaming เซนเซอร์ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย ไปย้อนดูแล้วกันผมรีวิวตัวไหนไป <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องเกมนะครับอาจจะพูดยาวหน่อย แต่อยากให้รู้จริง ๆ ว่ามันคุ้มค่าจริงๆสำหรับคนที่อยากจะเอาไปเล่นเกมนะครับตอบโจทย์แน่นอน โอเค ถัดมานะครับอาจจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์อาว test เกมไปแล้ว สอง ชั่วโมงครึ่ง แบตเตอรี่ยังลดไม่ถึงครึ่งเลย เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อึดครับ เล่นเกมทั้งวันสบายๆ ส่วนเรื่องการชาร์จครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ต้องแจ้งให้ทราบว่าในกล่องเขาไม่แถม Adapter มาให้นะครับ มีแค่สายชาร์จเท่านั้น แต่ถามว่า Adapter มันแพงไหม ยี่สิบห้า วัตต์ที่ผมโชว์ให้คุณดูอยู่เนี่ย ผมเองก็ซื้อนะครับ ราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าบาท ถ้าอยากได้ผมมีลิงก์อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันชาร์จเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ต้องมานั่งมโนว่าเมื่อไหร่จะเต็ม เพราะว่าทันทีที่คุณเสียบชาร์จปั๊บ มันจะแจ้งคุณเลยว่าเหลืออีกกี่นาทีแบตเตอรี่จะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณสามารถวางแผนในการใช้ชีวิตได้ อันนี้ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องทดสอบการชาร์จให้คุณดู เพราะว่าคุณอยากรู้ว่ามันกี่นาทีเต็มคุณก็แค่เสียบเข้าไป มันก็บอกคุณแล้ว <laughs> โอเค ถัดมานะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของกล้อง นี่เป็นสมาร์ทโฟนราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ บางช่วงอาจจะ หกพัน ที่มีกล้องครบจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งความละเอียดขนาดนี้เพียงพอต่อการใช้งานทุกรูปแบบอยู่แล้ว กล้อง ultrawide แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา คุณไปเสาะหาเลยครับ ในราคานี้ สมาร์ทโฟนที่เปิดตัวในช่วงนี้ แม้กระทั่งสมาร์ทโฟนราคาหลักหมื่นตอนนี้ก็ยังไม่มี ultrawide แต่ m ยี่สิบสาม ห้า จี ตัวนี้มี ultrawide ให้คุณ <laughs> เหลือจะเชื่อนะครับ และยังไม่พอยังมีกล้อง macro ขนาด สอง ล้านพิกเซลมาให้คุณด้วย ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ใช้กล้องเป็นสไตล์แบบ V cut ซึ่งดูแล้วอาจจะอัปเดตไปหน่อย อาจจะเชยๆหน่อย ซึ่งผมก็เห็นด้วยตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปดูไฟล์ภาพดีกว่านะครับ เรื่องของการถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ย ผมต้องยอม Samsung ตรงที่การถ่ายท้องฟ้าใดๆ ขณะที่ผมไปถ่ายเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดตก เขาก็ยังถ่ายได้แบบ โอ้โห สีท้องฟ้าสวยมากนะครับ สีเขียวอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดี ถ่ายวิวทิวทัศน์ต้องยอม Samsung การถ่ายอาหารอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับ แต่ว่าสีสันอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าพอรับได้ แบบถ่ายเมนูให้ลูกค้าดูอะไรแบบนี้ลงโซเชียล ถือว่าพอรับได้ อาจจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดน่ากินมาก อาจจะต้องตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย ส่วนเรื่องของการถ่ายรูปบุคคล skin tone Samsung ดีมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายย้อนแสง เอช ดี อาร์ ตัวนี้ก็ทำได้โหดเลย แต่เสียดายนิดนึง เวลามันปรับเปิดปิดเนี่ย มันเข้าไปทำยุ่งยากนะครับ ก็แนะนำเป็นเปิดอัตโนมัติไว้ตลอดนะดีแล้วนะครับ การถ่าย Portrait ตัวนี้ตัดขอบได้เนียนมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีกล้อง Depth Camera นะครับ มาจับระยะ แต่การตัดขอบทำได้ดีเยี่ยมนะครับ ส่วนเรื่องของการเบลอฉากหลัง คุณสามารถปรับมากขึ้นน้อยลงได้ จะเอาเบลอเยอะเบลอน้อยแค่ไหนปรับได้ ไม่ใช่แค่ปรับขณะถ่ายอย่างเดียว หลังจากคุณถ่ายมาแล้วก็ปรับได้นะครับ แล้วฟีเจอร์เขาครบทุกอย่าง คุณจะปรับเป็นแบบฉากหลังเป็นสีขาวดำ ฉากหลังระเบิดซูม ฉากหลังหมุนวน จะเป็น die cut จะเป็นนั่นนู่นนี่ คือมีเพียบเลย art bokeh ปรับ bokeh เป็นรูปหัวใจ ทำย้อนหลังได้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องยอม แล้วถ้ามาดูกล้อง Ultra Wide อย่างที่บอกในราคานี้แทบไม่มีแล้วทุกวันนี้นะครับ ที่จะใส่กล้อง Ultra Wide มาให้ ซึ่งมุมมองภาพกว้างจริงๆ แต่ติดนิดเดียวครับ คือเรื่องของความบิดโค้ง อาจจะมี distortion ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้แก้ อัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดก็ยังไม่ได้แก้นะครับ เดี๋ยวรออาจจะแก้ในอนาคตไม่แน่ใจ แต่เล่าให้ฟังว่ามันกว้างจริงๆ และมีมุมมองทางเลือกให้คุณค่อนข้างหลากหลาย ใครที่อยากจะเอาไปถ่ายคอนโด ถ่ายห้องตัวเอง หรืออยากจะถ่ายวิวทิวทัศน์กว้างๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มีมาให้ใช้งานได้เพียงพอแน่นอน เรื่องความละเอียดผมว่าเพียงพอต่อการใช้งาน การจัดการแสงสี ผมว่าอาจจะ diff จากกล้องหลักไปนิดหน่อยนะครับ อาจจะ contrast หนักไปนิดนึง แต่ว่าโดยภาพรวมก็ดูสวยดี ส่วนกล้อง macro ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย ถึงแม้ว่าความละเอียดจะ สอง ล้านพิกเซล ปกติผมจะแนะนำว่าคุณควรจะถ่ายกล้องหลักแล้วไป crop เอา แต่ว่ารุ่นนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้เลยนะครับ จะเอาไปถ่ายดอกไม้ใกล้ๆ close up สีสันต่างจากกล้องหลักไม่มากมายนักนะครับ แต่ว่าได้ระยะภาพได้มุมมองภาพ perspective ที่เป็น macro จริงๆนะครับ แล้วไฟล์ไม่แย่ไปเทียบกับสมาร์ทโฟนในราคาเดียวกันผมบอกได้เลย ตัวอื่นนี่ปาทิ้ง แต่ตัวนี้ยังเก็บไว้ใช้ได้อยู่ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้มุมมองค่อนข้างกว้างครับ แล้ว skin tone มันปรับได้ค่อนข้างเยอะนะความ beauty ซึ่ง standard ที่เขาปรับมาให้อยู่ระดับ สอง ติด beauty นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ที่ผมชื่นชอบเลยคือเรื่องของการจัดการพวก Dynamic Range นะครับ การเก็บท้องฟ้าใดๆอะไรแบบนี้ ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างเก่งนะครับ ไม่ได้ดูปลอมจนเกินไป การถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ถึงแม้ว่าความละเอียดจะน้อย แปด ล้านพิกเซล แต่การตัดขอบก็ยังทำได้อย่างชาญฉลาด แต่อาจจะติดนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณถ่าย สอง คน คุณต้องอยู่ใกล้ๆกันนะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันมันจะเบลออีกคนหนึ่งไป <laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่ผมก็คาใจกับ Samsung มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่เข้าใจได้บางทีมันอยู่คนละระยะกัน เออ อาจจะเป็นคนอื่นอะไรอย่างนี้ เออ เบลอไป แต่โดยภาพรวมคือทำได้ดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างแน่นอน มุมมองภาพกว้าง หรือจะปรับเป็นแบบแคบถ่าย portrait คนเดียวทำได้หมดเลย ผมว่าคุณดูไฟล์ภาพก็น่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนการถ่ายรูปในโหมดกลางคืน ตัวนี้สามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหลักและ ultrawide นะครับ ซึ่งวิธีการถ่ายรูปโหมดกลางคืนของ Samsung เนี่ยจะไม่ใช่วิธีการเปิดภาพให้สว่างไสวโชติช่วงชัชวาลขนาดนั้นนะครับ เขาจะเป็นการเก็บ detail พวกไฮไลท์นะครับ พวกแสงหลอดไฟต่างๆนะครับ ที่มันฟุ้งกระจายเนี่ยให้กลับมาเห็นได้อย่างครบถ้วนนะครับ จะเป็นสไตล์นี้มากกว่า แล้วก็เกลี่ย noise บนท้องฟ้า หรือว่าในที่มืดต่างๆ ให้ดูดีนะครับ ไฟล์ออกมาค่อนข้างน่าพอใจเลย ไม่ได้ดูเวอร์จนเกินไป ซึ่งผมมองว่าดูเป็นธรรมชาติดี อันเนี้ยโอเคมากๆ และที่สำคัญอย่างที่บอกถ่ายในกล้อง ultrawide ก็ได้ แต่ถามว่าไฟล์ดีขนาดนั้นไหมในกล้อง ultrawide ในโหมดกลางคืนก็เฉยๆนะครับ แต่ในราคา ห้าหกพัน ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน คือมันไม่มีให้คุณหรอกแบบเนี้ย <laughs> นอกจาก m สอง สาม ห้า จี หรือแม้กระทั่งเรื่องของฟีเจอร์อย่างพวก My Filter อันนี้ผมบอกเลยว่าในตระกูล A Series หลักหมื่น ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน เออ เอาเข้าไปนะครับ คุณสามารถที่จะทำการแคปหน้าจอสมมติว่าคุณเล่น ไอ จี เฮ้ย คุณเจอรูปนี้ คุณชอบโทนจังเลยอะ แต่คุณไม่รู้ว่าเขาแต่งรูปยังไง คุณก็แค่แคปหน้าจอ แล้ว Samsung ฉลาดกว่านั้น ถ้าคุณแคปหน้าจอ ไอ จี เนี่ย เขาเลือกภาพให้คุณเลย คุณไม่ต้องไป crop คุณกดแค่คลิกเดียว ตรงมุมมันจะมีรูปกรอบสี่เหลี่ยม คุณกดตรงนั้นปั๊บ เขา crop รูปมาให้คุณเลย ฉลาดเหลือล้น โอ้โห อันนี้ผมชื่นชอบมาก เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เอาเป็นว่าเรื่องของ My Filter เนี่ย คุณสามารถไปดูดฟิลเตอร์ของคนที่คุณชอบของรูปภาพที่คุณถูกใจ มาใช้กับรูปภาพของคุณได้เลย ง่ายไหม โคตรจะง่าย นี่เป็นแบบฟีเจอร์ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะ คือใช้มาแล้วถูกใจ มีมาให้คุณด้วยในราคา ห้าหกพัน ย้ำอีกที <laughs> ย้ำหลายรอบเหลือเกินเพราะว่ามันคุ้ม และอีกอย่างหนึ่งอย่างพวก Single Take เออ ถ่ายวิดีโอ สิบ วินาทีได้ภาพมาให้คุณเลือกเพียบเลย ก็มีมาให้คุณเหมือนกัน Single Take นี่เป็นทีเด็ดของ Samsung เลยนะครับ ในราคาหมื่นกว่าบาทก็มี ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น Fun Mode นั่นนู่นนี่ คือมีมาให้ค่อนข้างครบ Super Slow Motion ก็มี Slow Motion ธรรมดาก็มี Time Lapse นั่นนู่นนี่ คือผมว่าเรื่องของกล้องเนี่ย ตัวนี้ฟีเจอร์ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าเต็ม สิบ คะแนนนะ ในราคานี้เรื่องของกล้องเนี่ย ผมให้ประมาณ สิบสอง คะแนนแล้วกัน <laughs> หยอกนะครับ ก็คือเอาไปเลยเต็ม สิบ นะครับ ไม่มีหักเพราะว่า มันคุ้มค่าเกินราคาไปแล้วทั้งฟีเจอร์เอ่ยคุณภาพไฟล์ซอฟต์แวร์หรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายสะดวกนะครับผมว่าตอบโจทย์การใช้งานเรื่องกล้อง ส่วนเรื่องของงานวิดีโอนะครับตัวนี้โคตรโหดกระโดดยิงในราคาเดียวกันไม่มีหรอกครับที่จะมาถ่ายวิดีโอแบบกันสั่นพิเศษ Super Steady ตัวนี้มีมาให้และวิดีโอโคตรนิ่ง ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยที่ผมกำลังขึ้น footage ที่คุณดูอยู่เนี่ยผมถือมือเดียวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแบบที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ยถือมือเดียวแล้วผมเดินถอยหลังนิ่งโคตรๆใครเป็นสาย vlog สายถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวนั่นนู่นนี่ซื้อตัวนี้ไปจบเลย และอีกอย่างหนึ่งมันสามารถสลับกล้องไปมาได้ด้วยเอางี้เดี๋ยวผมพาไปดูวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
ภาพอย่างสวยเลย
โอเคครับ นี่เป็นงานวิดีโอกล้องหน้านะครับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ จะเห็นได้ว่ามุมมองภาพนี้ก็ถือว่ากว้างพอสมควร และที่สำคัญคือค่อนข้างนิ่งเลย แบบนี้
ที่สำคัญใส่ด้วยครับ
เออ
ใส่กิ๊กเลย
ใช่ แต่ที่เจ๋งกว่าก็คือมันสามารถสลับวิดีโอได้เลย นี่
ปาม
จากกล้องหน้าเป็นกล้องหลังโดยที่ไม่ต้องหยุดวิดีโอ เออ ถือ
อะไรครับเนี่ย
ถือว่านิ่งอยู่นะ กันสั่นก็ถือว่าโอเค เป็นแบบซอฟต์แวร์นะครับ อี ไอ เอส ก็จัดว่าใช้ได้เลย เสียงไมโครโฟน เป็นยังไงครับ เสียงดีแน่นอน เพราะว่าไมโครโฟนมีตัวตัดเสียงรบกวนด้วย ไม่ได้ยินเสียงลมกระแทกแน่นอน อันนี้ถือว่าแบบ
เสียงนกเสียงกาหาเราอยู่ในป่ายังไม่ได้ยินเลยนะครับ ได้ยินแค่เสียงเราสองคนนะครับ
<laughs> เออ ถือว่าใช้ได้เลย นอกจากสลับกล้องหน้ากล้องหลังนี้ได้แล้วนะ ปั๊บ เราสามารถสลับกล้องหลักแบบนี้นะครับ นี่คือกล้องหลักนะ แล้วก็ไปกล้อง ultrawide นี่กล้องกว้างก็ได้เลย คือค่อนข้างอิสระมากครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ ใครสายถ่ายคอนเทนต์นะ ผมว่าตัวนี้เหมาะเลยในราคา ห้าพัน กว่าบาท ไม่น่าเชื่อ เออ ถ่าย สี่ เค สามสิบ ได้ด้วย แต่ว่าพาไปดูวิดีโอแล้วกันเป็นยังไง <laughs> อันนี้วิดีโอที่ สี่ เค สามสิบ frame rate ครับ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะสั่นประมาณนึงเลยครับ เออ แต่ว่าได้ความละเอียดไง ถ้าใครมีไม้กันสั่น มี gimbal มีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ใช้อันนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องวัดแสง skin tone เนี่ย โอ้โห ดูดีอ่ะ นี่ขนาดว่าฝนตกนะครับนี่ แสงแบบไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าแบบ โอ้ ถ่ายคนออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แล้ว สี่ เค สามสิบ มันจะสลับกล้องแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่ง แต่ว่าในราคาเนี้ยมีทางเลือกให้คุณเยอะแยะสำหรับการถ่ายวิดีโอผมว่าโคตรเหมาะ แล้วสีก็ดีด้วย สีค่อนข้างตรงนะ ใช้ได้เลย <laughs> เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับงานวิดีโอนะ เป็นยังไงครับสำหรับงานวิดีโอครบเครื่องอย่างที่ผมพูดไปในวิดีโอนั่นแหละว่า สี่ เค สามสิบ frame rate มีมาให้แต่ว่าอาจจะต้องมี gimbal นะครับไม้กันสั่นอ่าซึ่งความละเอียดใช้ได้เลยนะครับเรื่องของสีสันก็ทำได้ดีนะกันสั่นมีมาให้ เอาเป็นว่าเรื่องของกล้องนี่ถือว่าโหดจริงๆนะครับถัดมาเป็นเรื่องของหน้าจอหลายคนดูสเปคเฮ้ยพี่จอ หกจุดหก นิ้วเป็นทรง V cut จอ TFT เฮ้ยดู standard standard แต่อยากจะให้ลองใช้ดูจริงๆครับสีสันหน้าจอของตัวนี้ ผมพูดได้เลยในราคาเดียวกันใน panel เดียวกัน ไม่มีตัวไหนตบตัวนี้ลงนะครับ Samsung ทำสีจอออกมาได้ดีมาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นจอ ที เอฟ ที ผมก็นึกว่าเป็นจอ AMOLED เกรดกลางๆ คือสีสันดีมาก สีดำค่อนข้างดำสนิทนะครับ เอาไปดูคอนเทนต์ โอ้โห contrast ถือว่าดี ความละเอียดหน้าจอโอเคใช้ได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้งานกลางแจ้งใช้ได้เลยนะครับ สู้แสงได้ค่อนข้างดี ผมเหลือจะเชื่อว่าในราคาประมาณนี้ ถึงแม้ว่า panel อาจจะไม่ใช่จอ AMOLED แต่ผมอยากให้คุณไปลองใช้จริงๆ แม่งแบบสีแม่งจี๊ดจริงๆ คือผมนั่งดูคอนเทนต์คือแบบฟินความละเอียดปรับได้ถึง สี่ เค โอ้โห จอ Full เอช ดี Plus แต่ปรับคอนเทนต์ได้ถึง สี่ เค จะดู Netflix คุณดูได้เลยที่ความละเอียด Full เอช ดี มาตรฐาน แอล หนึ่ง แล้วเรียบร้อยนะครับ หรือจะไปดู Disney Plus Hotstar ดูได้ที่ความละเอียดสูงปรับได้เลยเต็มที่ และอีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องของความลื่นไหลหน้าจอ อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกในการใช้งานพวกโซเชียลมีเดีย หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ปรับได้ตามคอนเทนต์ เหลือจะเชื่อ <laughs> ในราคา ห้าหกพัน นะครับ คุณแล้วเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ที่ค่อนข้าง smooth เลยทีเดียว เลื่อนฟีด Facebook ไปเจอวิดีโอมันปรับมาเป็น หกสิบ พอเลื่อนผ่านวิดีโอมันปรับมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบไม่กระตุกสายตามากนักในราคานี้ โหดมากๆครับ ผมพูดได้เลยนี่เป็นจอที่ค่อนข้างคุ้มโคตรๆเรื่องของการแสดงผลนะ เต็มที่จริงๆนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะเอาไปใช้งานในการวิ่ง Grab นะครับ เป็นพี่ๆ ไลน์ Man เป็นพี่ๆ Messenger ส่งของต่างๆ อย่างที่ว่าสู้แสงได้ดีแล้วเรื่องของ จี พี เอส โหดมากๆ Real Time แม่นยำ ผมขอพูดเลย ผมใช้ iPhone ในการนำทาง แค่กด จี พี เอส เข้ามาปั๊บ เฮ้ย ผมหันหน้าไปทางเนี้ย มันต้องรอผมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าซะก่อน ถึงจะบอกได้ว่าตอนนี้คุณหันหน้าไปทิศไหน คุณไปทางไหนถึงจะถูก แต่ Galaxy M สองสาม ห้า จี เครื่องนี้ แค่กดมาปั๊บ คุณยังไม่ต้องไปไหน เครื่องหันไปทางไหน เข็มทิศใน Google Map หันไปทางนั้นให้คุณเลย คุณไม่ต้องไปบิดไปบิดมา คุณไม่ต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสัก สองสาม เมตร ไม่ต้องแม่นมากๆ เรื่องของ location เนี่ยผมยอมเลยนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับ ไว้ใจได้เลยใช้นำทางได้หายห่วง ดีกว่า iOS เยอะ <laughs> โอเค ถัดมานะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของเสียงลำโพง ตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยว แล้วก็มีฟีเจอร์ Dolby Atmos ซึ่งจริงๆ อยากได้ลำโพงคู่นะ ในราคาวันเปิดตัวมัน แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทใช่ไหม แต่ว่าเป็นลำโพงเดี่ยวในราคาทุกวันนี้ ห้าหกพัน ถือว่ารับได้ ตัวนี้มีพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร มาให้คุณใช้งานด้วย อ่ะ ก็ถือว่าโอเคยังไม่ตัดออกไปนะครับ ใช้งานได้ แต่ที่แอบเสียดายคือ Dolby Atmos ครับ คือมันไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานขณะใช้งานลำโพงได้ มันจะเป็นการใช้งานหูฟังถึงจะเปิด Dolby Atmos ได้ตรงนี้แอบเสียดายถ้าเปิดขณะใช้ลำโพงได้ด้วยเสียงมันจะโอเคกว่านี้ ซึ่งเสียงมาตรฐานของตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ โอเค เสียงดังใช้ได้ ใครตั้งริงโทนสายเข้าอะไรแบบนี้ คุณรู้แน่นอนนะครับ ลำโพงค่อนข้างดัง แต่ว่าเนื้อเสียงก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ แต่ว่าไม่ได้แหบป๋องแป๋งไปเลย อันนี้อยู่ในเกณฑ์กลางๆ แบบโอเค พอฟังเพลงเพลินๆได้ แต่แอบคาดหวังไงว่าน่าจะเป็นลำโพงคู่นะ แค่นั้นเองครับ ประมาณนั้น ส่วนเรื่องอื่นๆก็น่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ในกล่อง อ่า ซึ่งแบบ เอ๊ะ มันน่าจะมี Adapter Adapter ไม่แถมไม่เท่าไหร่ เคสน่าจะมี ฟิล์มกันรอยน่าจะติดมาให้ เออ มันแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆ นี่คงจะเป็นจุดติเดียวที่ผมอยากจะติแล้วมั้งครับ เรื่องวัสดุที่เป็นพลาสติกก็ไม่ได้รู้สึกว่าก๋องแก๋งขนาดนั้นนะครับ Dimension ตัวเครื่องหนักประมาณ สองร้อย กรัม แต่ว่าพอจับถือใช้งานจริงๆ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจอะไรนะครับ มันก็เป็นสมาร์ทโฟนที่จับดูแล้วค่อนข้างแน่นเข้ามือปุ่มเปิ่มต่างๆ แน่นหนาสาหัส สแกนลายนิ้วมือรวดเร็วทันใจนะครับ แตะปุ๊บไปปั๊บ งานประกอบเนี้ยบเฉียบขาดตามมาตรฐาน Samsung นะครับ คือไม่รู้จะติอะไรนอกจากอุปกรณ์ในกล่อง เอาเอาพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ คือแบบไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะ โอเค สุดท้ายนี้นึกไม่ออกแล้วว่าเพราะว่ามือถือมันก็ใช้งานประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะครบทุกเรื่องแล้ว เอาเป็นว่าผมแนะนำเลยถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาประมาณ ห้าพัน หกพัน Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆ เหนือกว่าสมาร์ทโฟนเกือบทุกรุ่นในช่วงราคานี้ผมพูดจริงๆ เพราะว่ามันทำได้ทุกอย่างที่ผมว่าเกมก็เล่นได้ลื่น กล้องก็ถ่ายได้ดี มีครบทุกระยะ วิดีโอก็มีกันสั่นที่เนียบเฉียบขาดโฟกัสเฉียบขาดทำได้ดีเกือบทุกเรื่อง หน้าจอก็สวย ถึงแม้จะเป็นจอ ที เอฟ ที แต่อยากให้ลองใช้ สีสันหน้าจอโคตรดีเล่นกลางแจ้งไม่มีปัญหาใช้งานได้ จี พี เอส เนียบเฉียบขาดบอกแม่นยำถูกต้อง ห้าจี ใช้ได้จริง สมาร์ทโฟนบางรุ่นบอก ห้าจี ราคา เจ็ดแปดพัน เคลมเลยตัวเองเป็น ห้าจี แต่ test มาแล้ว ความเร็วอินเทอร์เน็ตสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย เทียบไม่เทียบไม่ติดคนละชั้น ตัวนี้จับสัญญาณ ห้าจี ใช้งานได้จริงๆ เร็วแรง แล้วก็จะเป็นเรื่องอะไรอีก ศูนย์บริการ คุณก็รู้ Samsung อะเต็มประเทศ แล้วไหนจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ การใช้งาน Multitasking RAM หก กิก มีฟีเจอร์ RAM Plus ลืมพูดไปเลย RAM Plus บวกไปอีก หก กิก รวมกันเป็น สิบสอง กิก คุณจะเปิดสลับแอปไปมาจะเปิดแอปคู่นั่นนู่นนี่ มีแอป pair ให้ มี Secure Folder มี เอ็น เอฟ ซี ครบทุกเรื่อง แบตเตอรี่ ห้าพัน ใช้งานทั้งวัน ผมใช้ตั้งแต่เช้าเปิดกล้องใช้งานถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเล่นเกมอยู่จบวันชาร์จก็ถือว่าเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ต้องไปซื้อ Adapter <laughs> แค่นั้นเองอ่ะ เออ มันคุ้มอ่ะ ผมสรุปให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไปได้เลยครับ ในคำอธิบายใต้คลิปด้านล่าง ไปสั่งซื้อผ่านลิงก์นั้นได้เลย คุณได้สินค้าของแท้แน่นอน แล้วก็จะเป็นการสนับสนุนผมและช่อง inewch ในหนึ่งช่องทางด้วย ต้องเน้นย้ำอีกหนึ่งที วิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ ทำด้วยใจล้วนๆ เลือกแล้วเลือกอีกจริงๆว่า Galaxy M สองสาม ห้า จี มันคุ้มค่าอยากแนะนำให้ใช้นะครับ โอเค สุดท้ายนี่ครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง inewch เอาไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ถ้าเจอสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าและถูกใจ อยากแนะนำจากใจจริงๆแบบนี้อีก เดี๋ยวมาเจอกัน ไว้เจอกันครับ See you again ทุกคนไปแล้วครับ